มันเป็นไรอาเล่กับไฟซอสมีความแตกต่างกันไหมพี่เล็ก
ก็ ใช่อย่างตัวเนี้ยเป็นไรอาเล่ใช่ป่ะปากเสียงแหลมไรอาเล่คือทิศทางที่เดินทางไกลเสียงแหลมเขาก็ยังตามไปกับเสียงกลางโดยที่มาเสมอกันแฟลตๆเลย
อ่า อ๋อ
ส่วนไฟซอส
เหมือน ไฟซอสนะครับแล้ว
ไฟซอสก็เหมือนงานภายใน
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ ที่ 3 มกรานะครับ ก็เปิดร้านเป็นอย่างทางการแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆอยากได้ตู้รุ่นไหน ก็ทักเข้ามา อยากได้ตู้รุ่นไหนก็ทักเข้ามาบอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวนี้ผมร้อนตังนะครับ นี่ก็วันนี้ก็เปิดมาปุ๊บก็ต้อนรับงานเลยนะครับ ต้อนรับเลยนะครับ ตู้แขน 12 ไลอาเล่ต้อนรับ8ใบเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็น เจ้าของเลยนะครับ พี่เหล็กใช่ไหม พี่เหล็กเหมาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ เหมาหมดเลยไม่ให้ใครแล้ว
นี่ก็เป็นพี่เหล็กนะ
รีบรีบมาสั่งนะเดี๋ยวโดนเหมา
ที่มาสั่งนะ
<laughs>
หมดนะครับ วันนี้ก็ที่เราสเปคที่เราประกอบก็จะเป็นตู้ 12 VSL นะครับ ตัวนี้ก็หรือว่าใครหลายๆคนที่เรียกว่าตู้คางหมูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 12 สเปคที่เราไซส์ก็มาเลยพี่ๆน้องผมจะ ให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับ ก็จะเป็นปาก9นะครับ ส่วนไดก็จะเป็นเนี่ย51นะครับ ไดก็จะเป็น51นะครับ เนี่ยปากก็เป็นปาก9นะครับ ตัวนี้ก็คอนิ้วครึ่งนะครับ ปาก เดี๋ยวผมต้องวางก่อนนะครับ เพราะว่า ผม เตรียมจะประกอบกันหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับ ตู้เปล่าอยู่ตัวนี้อยู่ 2,600 นะครับ ตู้เปล่า 2,600 พร้อมใช้งานสเปคนี้เลยนะครับ แล้วก็จะผมลืมให้พี่ๆน้องได้ดูตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มี network นะครับ เป็น network กลางแหลมนะครับ แล้วก็การยิงใยแบบนี้ คือเสียงกลางแล้วก็แหลมมันจะไม่มา balance กันนะครับ มันก็จะทำให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมมันก็จะ ไม่มา balance กัน มันจะทำให้กลางพุ่งแหลมก็พุ่งนะครับ ก็จะทำให้แบบทุกส่วนน่ะมันแบบ perfect มันกลมกล่อมมันลงตัวเลยแหละครับ ก็สูตรนี้ก็ไม่เคยบอกใครนะครับ ก็อยากได้ก็เอาไปใช้นะครับ ส่วนดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอก คลาสสิกนะครับ เป็นดอก 12 นิ้วโครงหล่อไว้ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็วัตต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ วัตต์ก็ 600 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกโครงหล่อนะ เพื่อนผมก็กำลังจะยิงอยู่นะ ผมเนี่ยถ่ายคลิปอย่างเดียวนี่ก็ ไม่มีคลิปให้แบบว่าลงให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะ ถ้าแบบว่าพูดถึงเสียงนะ ความ ที่ดังนะ ผมชอบนะครับ สเปคนี้มันเป็นดอกที่แบบว่าเสียงออกโทนนุ่มหวานนะครับ ตัวนี้ละมุนแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นอีกตู้ที่ราคาไม่สูงนะครับ คือมันมี4รุ่นนะครับ ตู้แขนจากทางร้านเราอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นสเปคแบบว่าสเปค ที่4นะ จะมี4รุ่น 1ก็จะคือ
มาเทียบ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งด้วย
<laughs> อันนี้อีกรุ่นหนึ่งพี่เหล็กก็บอกว่าอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรพี่เหล็ก
คุณตั้มนำเสนอเลย
นำเสนออีกแล้ว
อันนี้ก็ไลเล่เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ไลอาเล่ก็จะมี2รุ่นนะครับ3รุ่น4รุ่นอยู่ตรงนู้นผมขี้เกียจไป ก็จะมีรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับ เพราะว่ามัน
รุ่นนี้คือปรับจูน
AS นะครับ
มา ไลเล่โดยตรง
ตัวนี้ ไลอาเล่โดยตรง <laughs> เสียงดีใช่ไหมพี่เหล็กคิดว่ายังไงเข้าได้เลยเข้า
ดีเสียงดี อย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ
มาได้เลย เข้ามาอยู่ด้วยกันเลย
เสียงดีครับขอบอกเลยครับถ้าเป็นไลเล่ต้องตัวนี้
แล้วมัน ตัวนี้เลยใช่ไหมพี่เหล็ก
ใช่ แขวนแล้วพุ่งไกลกินพื้นที่ในการจัดงานเลย
แล้ว ผมขอถามพี่เหล็กหน่อย
จัดไป
นิดๆหน่อยๆนะครับ เรื่องแบบว่าปากสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง มีความแตกต่างกันยังไงพี่เหล็ก
ก็แตกต่างตรงตัวเนี้ยเราไปแขวนใช้งานระยะไกลๆ
มันเป็นไลอาเล่กับไฟซอสมีความแตกต่างกันไหมพี่เหล็ก
ก็ ใช่อย่างตัวเนี้ยเป็นไลเล่ใช่ป่ะปากเสียงแหลมไลเล่คือทิศทางที่เดินทางไกลเสียงแหลมเขาก็ยังตามไปกับเสียงกลางโดยที่มาเสมอกันแฟลตๆเลย
อ๋อ
ส่วนไฟซอส
เหมือน ไฟซอสนะครับ แล้ว
ก็เหมือนงานภายในนิดนึง เพราะเสียงแหลมไม่รุนแรงฟังแล้วฟังสบายหู
อ๋อแสดงว่า2ตัวนี้ก็จะมีการเดินทางไกลแล้วก็ไปได้ไม่ไกลใช่ไหมอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็ถ้าเป็นงานกลางแจ้งต้องเป็นไรเล่
อ๋อ ต้องเป็นไลอาเล่ปากตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่นี่เลยบึ้ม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 นี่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 
ให้ดูปากหน่อยพี่เหล็ก โอ้ย
เห็นไหม
นี่เป็นตัวนี้เลย
นี่ ใส่750ในวงการเครื่องเสียงก็คือเป็นไดเสียงแหลมที่ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมนี่ครับใส่ไปแล้วปุ๊บเต็มตู้
ใส่ 750
เนี่ยไลเล่แท้ๆ
ไลอาเล่เนี่ย
ใช่ป่ะแต่อย่างตัวนี้
ครับ การใส่ใยก็เหมือนเดิมพี่เหล็กพูดถึงการใส่ใยหน่อย
ใช่
นิดหน่อย
ก็ใส่ใยใช่ไหมครับตัวนี้ก็ทำให้เสียงกลางดูคมขึ้นเดินทางได้ไกล ไม่นุ่มมาก
ระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมมันไม่มาปะทะกันอย่างนี้หรอครับ
ใช่ ใช่ ใช่เสียงกลางก็จะดูแบบคมชัดส่วนตัวเนี้ยปากไฟซอส
โอ้
ใช่ไหมอย่างในพื้นที่ที่ไม่กว้างมาก
ครับ
ก็จะแนวพอ
ได้เลย เดี๋ยวเพาะ
โอเค
โอเค พี่เหล็กเฮียจะให้อะไรให้รางวัล12เดือนอีกแล้วเหรอหรือว่า
365 วัน
365วันนะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่แบบว่าเหมาะ กับงานภายในนะครับพวกปากไฟซอสนะเป็นปากพวกนี้จะสามารถ ตั้งได้นอนได้เลยนะครับถ้าเป็นปากไลเล่ต้องนอนอย่างเดียวนะครับมันแตกต่างกันเลยนะครับมันแตกต่างกัน นี่ครับระหว่างไฟซอสกับไรอาเล่ถ้าเป็นปากอย่างนี้ต้องนอนนะครับ ต้องนอนตู้อย่างเดียว ถ้าเป็นปากอย่างนี้ก็สามารถตั้งได้นอนได้นะครับ มันมีความแตกต่างกันเลยนะครับพี่ๆน้องตอนนี้รวมราคาสเปคนี้อย่างที่ผม พูดให้พี่ๆน้องฟังนะครับ ก็ใบละ 5,700 บาทนะครับ ก็เป็นดอกโครงหล่อนะครับ เป็นโครงหล่อไว้ 3 นิ้วนะครับ 600 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น network กลางแหลมนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ เป็นงานแบบในโดมใน พวกร้านอาหารอย่างนี้ ผมแนะนำเป็นปากไฟซอสก็ได้นะครับ ถ้าเป็น พวกไรอาเล่ก็จะเป็นงานกลางแจ้งแบบกลางแจ้งแบบจ้าจ๋าเลยนะครับ หรือว่า มันเป็นปากที่แบบว่าถ้าแบบยิ่งตัวหนึ่งนะครับ ถ้าไฟผมจะไฟซอสกับไรเล่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นไรอาเล่นะครับ ก็จะถ้าแบบว่า 1 มันก็พุ่งอยู่แล้ว ถ้าเป็น 2 ก็ยิ่งทวีคูณขึ้น 3 ก็ทวีคูณขึ้น แต่ถ้าเป็นไฟซอสนะครับ 1 มันจะโอเค 2 มันเริ่มจะหักล้างกันแล้วนะครับ เพราะเสียงที่ออกมามันจะหักล้างกันเองนะครับ มันจะเดินทางได้ไม่ไกลทั้ง 3 นี่ ปกติผมถ้าเป็นไฟซอสผมแนะนำแขนแค่ฝั่งละ 2 ใบพอนะครับ อย่าไปถึง 4 นะครับ ถ้าถึง 4 นะมันจะ fade หรือว่าหักล้างเสียงมันจะเดินทางได้ไม่ไกลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ นี่นะครับ ถ้าไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมจะมาตอบให้พี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเป็นร้านอาหารเป็นแบบพวกซองทั่วไปนะครับ ก็ร้านอาหารคาเฟ่อะไรพวกนี้โอ้เหมาะเลยนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวนั้นก็เป็นกลางแจ้งนะครับ พี่ๆน้องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ พี่ๆน้องคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้แบบว่าปีใหม่แล้วนะครับ พี่ๆน้องก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ใครปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ